คงคิดว่าช่างที่ชำนาญนะครับทำงานเนียนกริบเลยสุดท้ายแล้วจะแข่งขันกันที่อะไรอีกได้บ้างนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์สร้างสรรค์ผลงานนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาฝึกนะครับออกแบบงานเต็มแผงหน้านะครับแล้วก็ขัดเกลางานญี่ปุ่นนะครับสไตล์แบบดั้งเดิมคลาสสิกแน่นอนครับงานดั้งเดิมนะฮะเราแกะมาหลายครั้งแล้วนะครับงานนี้ผมก็จะเหมือนเดิมเลยนะฮะวาดให้จบให้เสร็จเพื่อดูองค์รวมว่าเป็นยังไงนะครับทำงานการฝึกฝน1ครั้งก็เหมือนการที่เราสักไปแล้ว1คนนะครับเพราะว่าเราดูผลงานที่จบและเสร็จแล้วนั่นเองจะได้ดูองค์รวมได้ทันทีเลยว่าอ่ะงานชิ้นนี้ออกมาประมาณนี้เงาลึกตื้นเส้นออกแบบดีไซน์เมฆลายหินองค์ประกอบหลักต่างๆเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้ก็จะมาออกแบบลงพัดลงเงาให้เสร็จเลยนั่นเองนะครับก็จะมีดอกไม้กับหอยทากหัวกะโหลกนะครับแล้วก็จะมีเมฆผสมกับลายหินที่มีสาดแสงน้ำตกลงมานั่นเองนี่คือไอเดียที่ผมคิดได้สำหรับงานนี้งานนี้ตั้งใจจะทำเงาค่อนข้างเข้มนะครับส่วนลึกที่สุดส่วนหินส่วนใต้เมฆต่างๆเราจะเก็บให้เข้มนะครับอันดับแรกแล้วก็ไล่ลงสีหินเหมือนเดิมนะครับหินเนี่ยการดีไซน์หินการฝึกฝนแต่ละครั้งเนี่ยผมค่อนข้างแตกแขนงไอเดียได้เยอะขึ้นหลังจากที่ทำการฝึกฝนวาดบ่อยๆนะครับเวลาที่เรา freehand เนี่ยผมเอาสมุดพวกเนี้ยไปไว้ที่ร้านด้วยเว้ยทุกคน <laughs> เปิดต่อหน้าลูกค้าเลยนะฮะว่าไอเดียของผมแต่ละวันมันไม่เหมือนกันแต่ละครั้งในการวาดมันไม่เหมือนกันเพราะว่าการวาดหนึ่งครั้งผมจะไปดูหลายๆช่างต่างประเทศช่างไทยมาประกอบรวมแตกฉานไอเดียแล้วก็มากระจายลงสมุดพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งที่ผมวาดงานผมจะไม่เหมือนเดิมทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ลายหินการดีไซน์พัดการดีไซน์เมฆการวางองค์ประกอบต่างๆนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้งานญี่ปุ่นของผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามที่ผมไปดูช่างหลายๆคนนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะเอาโซนหินเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็มีดอกไม้เกิดมาตามหินนะครับแล้วก็จะมีสาดน้ำลงมาใส่ข้างล่างกับตัวหินนะครับอันนี้ผมออกแบบงานแผงหน้านะครับให้เสร็จเลยแผงหน้านะครับผมมันออกแบบยากตรงไหนทุกคนรู้ไหมตรงที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับคือพัดแนวตรงระหว่างบนล่างอ่ะพัดแนวตรงพวกนั้นอ่ะไม่ยากนะครับแต่ว่าส่วนที่ยากก็คือส่วนที่มันโค้งขึ้นไปข้างบนตรงไหล่อ่ะแล้วก็โค้งลงมาส่วนล่างนะครับส่วนล่างของฝั่งขวาในสี่ข้างนะงานสี่ข้างแผงหน้าพวกเนี้ยมันจะงงๆเวลาออกแบบเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยผมก็เลยวาดให้จบเอาให้จบไม่วาดครึ่งๆกลางๆวาดให้จบเลยว่าส่วนโค้งด้านบน ของแผงหน้าเนี่ยเราใส่เป็นอะไรนะครับผมใส่เป็นพวกพัดวนนะพัดวนเนี่ยเขานิยมนำมาใช้พวกตามส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายนะครับเวลาที่เรามีเจอกับส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยหรือว่าจุดปิดของงานส่วนโค้งเนี่ยเราจะใช้เป็นพัดวนไม่ใช่เราหรอกคือส่วนใหญ่นะที่ผมไปเห็นเว้ยเขาใช้เป็นพัดวนเป็นพัดลักษณะ วงกลมอะผมเรียกมันพัดวนไม่รู้ว่าศัพท์กลางๆเรียกว่าอะไรนะครับผมก็เอาตัวพัด วงกลมพัดวนพวกนี้แหละเอามาเก็บนะครับเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับแล้วจะเก็บเป็นเมฆเป็นพัดอะไรยังไงไม่มีผิดถูกนะเล่นได้หมดเลยแต่ผมจะ เก็บพวกนี้ทำไมเหรอเพราะว่ามันดูเป็นระเบียบดีแล้วมันเล่นพัดหลังจากเก็บพัดวนเสร็จแล้วเล่นพัดฝั่งขวาได้ต่อเลย คือมันต่องานได้ง่ายนั่นเองการหัดวาดเดินเส้นออกแบบดีไซน์แล้วก็การลงเงาให้เสร็จให้จบงานญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ผมมีแต่ได้กับได้นะครับได้อะไรได้เรียนรู้การฝึกฝนออกแบบเองนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้การลงเงาลงสีการเว้นช่องแสงการลงเข้มลึกตื้นประมาณไหนแล้วดูทำให้เสร็จเนี่ยดูรวมแล้วมันออกมาแบบไหนมีกลิ่นอายที่เราต้องการหรือเปล่ามีกลิ่นอายตามช่างเทพๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าลายมือลายเส้นของแต่ละคนแตกต่างกันทำไมช่างคนนี้ทำออกมาแล้วมันกลิ่นอายโอ้โหมันดูขลังจังเลยเฮ้ยทำไมช่างคนนี้ทำออกมาแล้วมันดูธรรมดานะครับทำไมช่างคนนี้ทำออกมาดูเฮ้ยดูไม่เป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการตกตะกอนการฝึกฝนอย่างหนักการทำงานมาหลายปีนะครับแต่ถ้าใครเริ่มต้นนะเริ่มต้นมือใหม่แน่นอนครับลูกค้าจะไม่มีนะครับแต่เราอย่าไปรอลูกค้าครับถ้าลูกค้าไม่มี1หนังเทียมนะฮะลุยเลยฝึกหนังเทียมนะครับแต่ถ้าอยากได้ทฤษฎีนะครับให้มาวาดมันจะได้ส่วนทฤษฎีเยอะนะครับผมว่ามันก็จำเป็นนะทฤษฎีนะครับการวาดการฝึกฝนพวกเนี้ยไม่ต้องรอลูกค้านะครับเราฝึกเลยฝึกเลยนะครับรีบวิ่งเลยอย่าหยุดนิ่งรีบวิ่งเลยนะฝึกฝนฝึกฝนเราจะได้ประสบการณ์มากขึ้นเวลาลูกค้ามาเราก็จะได้แบบทำงานแบบมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับสำหรับงานนี้ผมก็เป็นงานแผงหน้านะครับงานแผงหน้านะครับเป็นงานที่มีความนิยมในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะผมก็เลยจะออกแบบนะครับเพื่อเอาไปให้ลูกค้าดูด้วยแล้วก็เวลาที่ผม freehand ผมก็จะหยิบนะฮะพวกสมุดที่ผมเอาไว้ในร้านเนี่ยเอามาดูนะครับมันทำให้ผมทำงานได้เร็วขึ้นนะครับการทำงานเร็วขึ้นมีข้อดีอะไรบ้าง1ถ้าใช้ยาครีมชามันก็จะไม่ได้ต้องเสียเวลารอนานเกินไปนะครับ2ทำงานได้ราบรื่นนะครับหัวสมองไม่ตันมีไอเดียแตกฉานเยอะแยะมากมายมีสมุดคัมภีร์อยู่ที่ร้านเยอะแยะมากมายโดยลายมือของเราเองนั่นเองนะครับมีแต่ได้กับได้ก็แนะนำมาฝึกฝนกันเยอะๆนะครับส่วนงานวันนี้ก็ลงสีส่วนดอกไม้นะครับส่วนหัวกะโหลกเนี่ยอันนี้เป็น item ตัวละครทั่วไปเลยในญี่ปุ่นนะครับที่ผมไปก๊อปมาใน Pinterest นั่นแหละนะครับก็ดอกไม้ keyword หลักๆคือผมอยากจะให้ดอกไม้สีเด่นที่สุดโดยสีแดงโทนส้มสีเดียวใบไม้ก็จะ drop สีให้มันดูตุ่นลงนิดนึงแต่สีที่ base ให้ตัวต้นไม้ดูชูขึ้นก็คือพวกหญ้าตามก้อนหินเห็นไหมพวกนี้ผมจะลงเป็นสีตุ่นเลยสีตุ่นคือสีเขียวหม่นๆนะครับสีพวกนี้จำเป็นเหมือนกันที่จับมาใช้ในงานญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะครับมันจะไม่ได้แบบเป็น New Japan คือสดจ๋าทั้งงานนะฮะแดงเถือกแดงทั้งงานไม่มีสีตุ่นเอามาตัดอะไรอย่างนี้นั่นเองแต่ก็ไม่มีผิดถูกเล่นได้หมดทำได้หมดอันนี้คือเรามาแชร์กันนะครับงานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นไงกลิ่นอายนะฮะโอ้โห นี่คือชิ้นงานที่เราดูนะครับเนี่ยดูองค์รวมแล้วมันทำให้เราตกตะกอนอะไรหลายๆอย่าง หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเงาแบบนี้สีแบบนี้เอ๊ะการดีไซน์ลายพัดอะไรต่างๆแบบนี้ มันก็นั่นแหละทำให้เราได้เรียนรู้แนะนำมาฝึกฝนกันเยอะๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยชิ้นงานวันนี้นะฮะเดี๋ยวลุยกันต่อครับ